สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลานะคะ เดินทุ่งนากับน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเดินเป็นหน่วยแนวหน้าไปแล้ว ให้น้ำผึ้งนำหน้าเขาก็จะรู้นะ เขาก็จะเหมือน อ่า ระวังภัยให้เราอะเดินนำไปก่อน เผื่อมีอะไรอยู่บนคันนาพวกสัตว์นะคะ เราก็รู้น้ำผึ้งเขาก็จะได้ สัตว์เขาจะได้กลิ่นนะคะ วันนี้นกกวักไม่ออกมาเลย โอ้ยดูข้าวหญ้าขึ้นเต็มเลยดู หญ้านะเนี่ยข้าวก็ขึ้น หญ้าก็งาม นี่ต้นเขียวไข่กา งาม ดูลูกเขียวไข่กาเลย เวลาสุกก็จะส้มส้มนะคะ ดอกเขาจะขาว ลูกเขาจะเขียว นี่ค่ะ เดินสูดอากาศรับลมยามเย็นนะคะ ทุ่งนา เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ต้องการชีวิตอยู่แบบธรรมชาตินะคะ อยู่แบบพอเพียง อยู่กับธรรมชาติ มีเท่าไหร่ทำปลูกเราปลูก เราทำทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ แล้วก็อยู่แบบพอเพียงอะ ตามรอยพ่อนะคะ มีที่ก็โอเค พอกินและปลูกนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ เราก็แบ่งปัน แต่เดี๋ยวนี้ก็แลกกันได้นะคะ แลกกันกิน แลกกัน แลกเปลี่ยนกัน ซื้อขายกันนะคะ เราขายไปเขาก็มาซื้อเรา เราก็ซื้อเขา นี่แหละค่ะ อยู่แบบพอเพียงดีที่สุดนะคะ พี่ต้อยยังอยากอยู่แบบพอเพียง <laughs> ชาวนาชีวิต เอ่อ อะไรที่มันมีความสุขอะค่ะ อยู่กับธรรมชาติอะอืม พี่ต้อยก็พาเดินรับลมนะคะ ทุ่งนายามเย็น อุ้ยดูต้นนี้มันขึ้นเต็มนาเลยเนี่ย ต้นหญ้านี่ก็ดูขึ้นเป็นแพเลยเนี่ย บดบังข้าวหมดเลย จะมีดอกเนี่ยค่ะ เขาเรียกหญ้าอะไรเนี่ย งามมากเลยหญ้าเนี่ยดูสิ ขึ้นบังข้าวหมดเลยนานี้ อันนี้ก็ขึ้นน้อยหน่อย นี่ค่ะ หญ้าเขาจะเป็นต้นเนี่ย เนี่ย มีคล้ายๆเกสรดอก นี่ค่ะ ขึ้นจริงๆเลยดู น้ำผึ้งเหลียวมองแล้วไม่ไปสักที <laughs> เขียวไข่เขียวไข่กาเยอะค่ะ อุ้ยดูลมสิคะ พามาสัมผัสลมหูดู ลมเย็นชื่นใจจังเลยค่ะ นี่ค่ะ ความสุขนะคะ ดู ความสุขของเล็กๆนะคะ จอยชอบสูดอากาศยามเย็น เทสปอดนะคะ เราเทสปอดของเรา เราก็ต้องกั้นใจนะคะ ถ้าใครอยู่ได้ถึงนี้ก็โอเค อ่า นี่ มีเสียงนกกวักด้วยค่ะ แต่ลมเย็นมากเลยค่ะ สดชื่นมาก ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะ คิดถึงสมัยที่พ่อแม่ทำนานะคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆเลย ตามเพลงร้องเลยค่ะ ไม่รู้เด็กรุ่นใหม่เคยได้ยินเพลงนี้หรือเปล่านะคะ ค่ะ ยืนรับลม ชีวิตชาวนาพี่ต้อยก็อยากเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของมหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีเนี่ย เป็นอภิมหาเศรษฐีเลยนะคะ เกือบจะชราละคนหนึ่งนะ เขาภูมิใจกับลูกชายห้าขวบเขามากเลยนะคะ ลูกชายเขาที่กำลังจะได้เข้าเรียนในโรงเรียนชื่อดัง ที่รับเฉพาะคนรวยเท่านั้น ถึงสามารถเข้าเรียนได้นะคะ เขาอยากจะสอนให้ลูกชายเขารู้จักชีวิตจริงในโลก ควบคู่ไปกับการสอนทฤษฎีนะคะ วันหยุดพักผ่อนเนี่ยเขาก็จึงพาลูกชายออกไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็อยากสอนลูกเรื่องความยากจน จึงพาลูกชายไปอยู่กับชาวนาหนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะไปอยู่กับชาวนา เมื่อกลับเมื่อลูกกลับมา เขาก็ถามลูกว่าได้อะไรบ้าง ลูกชายขอบคุณพ่อที่พาไปบ้านชาวนา ทำให้เขาอะได้พบนะคะ ว่าชาวนาน่ะมีที่ทำงานเป็นท้องทุ่งนาที่กว้างใหญ่ ในขณะที่พ่อมีเพียงห้องสี่เหลี่ยม ที่ว่ากว้างแต่ยังน้อยกว่าชาวนา และลูกชายก็บอกว่าอาหารน่ะ อาหารที่ชาวนารับประทานน่ะ สามารถหาได้ตลอดเวลารอบๆบ้าน โดยที่ไม่ต้องซื้อ ในขณะที่บ้านของเขามีเพียงตู้เย็นเท่านั้น ที่จะเก็บอาหาร เวลารับประทานอาหารก็มีเพื่อนคุยอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก ขณะที่ตัวเองนั่งรับประทานอาหารกับโต๊ะอาหารที่ยาวเกือบสิบเมตร และมีเก้าอี้ว่างเปล่า ทั้งสองด้าน ลูกชาวนาก็เล่าให้คุณพ่อฟัง ลูกชาวนาที่ซ้อนท้ายจักรยานของพ่อ ต้องกอดเอว ของพ่อให้แน่นเพื่อจะได้ไม่ตก แต่ตัวเขาเองอ่ะต้องนั่งในรถที่ใหญ่โต อยู่ข้างหลังเพียงลำพัง โดยมีคนขับพาไปทุกที่ ชาวนามีแสงดาวแสงจันทร์เป็นโคมไฟ ส่องแสงสว่างตลอดเวลา ในเวลากลางคืน โดยไม่ขาดแคลน แต่เขามีเพียงแสงจากโคมไฟ ที่จะต้องซื้อด้วยเงิน ชาวนามีรั้วบ้านเป็นแม่น้ำ และมีภูเขาที่กว้างสุดลูกหูลูกตา แต่เขากลับมีเพียงกำแพงบล็อกในพื้นที่ไม่กี่ไร่ ลูกชาวนาได้มีเพื่อนเล่นเป็นจิ้งหรีดหิ่งห้อย แต่เขาเองกลับไม่มีใครเลย เขาขอบคุณพ่อที่ทำให้เขารู้คำตอบว่าจริงๆแล้ว เรายากจนกว่าชาวนามาก ก็คือ เดี๋ยวนี้นะคะก็คือ วัสดุสิ่ง สิ่งส่วนประกอบมันก็ไม่ค่อยสำคัญนะคะสำคัญความสุขของคนเราก็อยู่ที่ใจหนึ่งอยู่ที่รอบตัวเราถึงไม่รวยนะคะแต่เราก็ สามารถหาความสุขได้อยู่อยู่แบบพอเพียงนะคะ นี่แหละค่ะก็คือชีวิตเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ใฝ่ฝันตรงนี้นะคะก็พี่ต้อยก็ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะเราจะสู้โควิดไปด้วยกันนะคะเราก็ ประเทศเรา เดี๋ยวทุกอย่างก็คลี่คลายด้วยดีนะคะ อยู่แบบพอเพียงอยู่แบบพ่อหลวงเราสอนนะคะ ค่ะเรามีอะไรเราก็กินปลูกทุกอย่างที่กินได้แล้วก็ อ่า มีชีวิตเรียบง่ายนะคะ แบ่งปันมีน้ำใจอยากให้คนไทยเหมือนเมื่อก่อนนะคะการมีน้ำใจแบ่งปันซึ่งกันและกัน อุ้ยรับลมเย็นสบายมากเลยค่ะพี่ต้อยชอบมากเลยดูลม อืมดู นี่ค่ะ อิจฉาไหมคะลมเย็นมากเลย โอเคนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะบาย ค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ Thank you for watching bye จุ๊บสวัสดีค่ะ ลมเย็นจริงๆต้นข้าวปลิวไหวเลย บายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ